วันนี้นะคะจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ ของเด็ดของดังของปังปัง
จะพาไปช็อปที่ไหนอะคะ
พาไปช็อปที่ซปลเราพูดได้เหรอ
คืออะไรอะ
ซปลไงเธอไม่รู้จักหรอ กองทัพเราก็ต้องเดินด้วยท้องเสมอนะคะ
อืม
ช่วงนี้ก็เป็นสิว
โอ้อันนี้ขวดใหญ่ปะ
พี่แพทหมออันนี้นะ
ทำไมอะ
เพราะนายหัวเหม็นมาก คือพี่แพทอะเท้าแบบสักนิดนึงเล็บเท้าแม่งอย่างกับเล็บไดโนเสาร์ อันนี้ไม่ได้บลูเบอร์รี่ชอบไหม
ชอบก็ได้
เออ มหัศจรรย์ เอ้ย เหมือนมาญี่ปุ่นเลยครับ อ่ะอะไรนะคะ
คนนี้สิวะ
ครับ ได้ครับ ก่อนที่เราจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ ปื้มก็จะมาแวะเติมของในท้องปื้มก่อน กองทัพเราก็ต้องเดินด้วยท้องเสมอนะคะ ซึ่งวันนี้เรามากินร้านซูรุอูด้งนะคะ เป็นร้านที่แบบพี่พลอยเนี่ยแหละพาปื้มมากินแล้วปื้มชอบมาก คือที่เนี่ยอร่อยหลายอย่างมากทุกคน แล้วก็มันเป็นเหมือนแบบทำเส้นสดเป็นแบบ
เส้นสด
homemade เออ ซึ่งอร่อยมาก แล้วก็ใครกินส่วนใหญ่ก็ติดใจหมดเลยนะ แล้วก็ปื้มจะบอกว่ากินอ่ะแบ่งกันนะ อย่าตะกะ เพราะมันใหญ่
อ่ะให้เลือกระหว่างอันนี้คือที่ปื้มชอบเมนไตโกะ
เนาะ
ในน้ำลายห้ามไหลลงไปดิคูคุกก่อน
โอ้ เราคลุกไม่ค่อยน่ากินเลยอะ ดูไม่เป็นกูรูอาหารเนาะ อ่ะเชฟ เชฟทำครับ โอ้ย
ไม่รู้จะตัดยังไงให้มันขาด
โอ้พี่แพทพี่แพทให้เขาเล็กมากเลยอะพี่แพทเล็กแบบเล็กกว่าฝ่ามือปื้มอีก
โอ้น้ำนะ
เอาเอาเอาน้ำเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะในชีวิตปื้มอะ
อันนึงมาอยู่
ตกแต่ง โอ้โห น่ากินสุดๆอ่ะอืม อื้อหือน่ากินไหมคะ ส่วนของพี่แพทค่ะ นาซิบัญญามามาคีซิดาบา อือหือ อือหือ อ่าฮะ
อืม
หืม โอ้โหย กุ้งเทมปุระเขาอร่อยมาก อร่อยปะ อ๋อร้อนร้อนฮะ อู้ อือหือ นี่ปลื้มจะพาทุกคนนะคะ มาแนะนำ Sephora Collection ปลื้มอยากที่จะมาดูของเพิ่มเติมเพราะของเขาอะไม่ได้มีแค่แบบแต่งน่องแต่งหน้า skincare แต่คือเขายังมีแบบ hair care ด้วย สวัสดีค่ะ
วันนี้มาดูอะไรคะ
อยากมาดูรองพื้นค่ะ
ได้เลยคุณปื้ม
รองพื้นด้วยแล้วก็แบบว่า skincare ที่มาส์กหน้า ผม
ดูทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
โอเคได้เลยค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลย เป็นแบรนด์ของ Sephora เองเป็น House Brand เลย
คือจะบอกว่า Sephora เป็นแบรนด์ที่หลังๆมาเนี้ยเขาอะ aim to clean beauty เออ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทุกคน แล้วก็เหมือนเขาจะมีความ eco conscious ด้วยอะคือแพ็คกล่องแพ็กเกจเขาอะถ้าเกิดสังเกตดีๆอะเขาจะมีความแบบรักโลก ของเขามีหลากหลายมาก เป็นอะไรที่มีทั้ง skincare มี palette มีแบบว่ามียันรองพื้น setting spray how to เลือกรองพื้นเหรอคะ
ถ้าเกิดคุณปื้มมาถึง Sephora เนี่ย cast member ของเราจะสามารถช่วยคุณปื้มเลือกรองพื้นได้เลย อย่างตัวนี้นะคะ
อือฮึ
Best Skin Ever นะคะตัวเนี้ยค่ะเวลาเลือกก็คือเราจะดูเส้นเลือดก่อนอย่างของคุณปื้มเนี่ยมีทั้งสีม่วงแล้วก็สีเขียว
อือฮึ อือฮึ
undertone ของคุณปื้มเนี่ยจะเป็น neutral tone เวลาเลือกรองพื้นนะคะเราจะเลือกตัวที่มันเป็นตัว N ก็คือเป็น neutral
เอาจริงป่ะ ความรู้ใหม่
อ่าแต่ว่าถ้าอย่างเส้นเลือดบัวอย่างเงี้ยเป็นสีเขียวของบัวจะเป็น yellow tone ก็คือบัวจะเลือกรองพื้นที่มีตัว Y อยู่ข้างหลังลูกค้าท่านใดที่แบบว่ามีเส้นเลือดเป็นสีม่วงเลยอย่างเงี้ยคนนั้นอ่ะก็คือจะเลือกแบบว่าเป็น pink tone เป็นตัว
อื
P ข้างหลัง
ม
ความสว่างเนี่ยจะเลือกให้สามเฉดก็คือ
อ๋อ
พอดีผิวสว่างกว่าผิวเฉดนึงแล้วก็อาจจะเข้มกว่าผิวเฉดนึงซึ่งก็เลือกได้เลยว่าคุณปื้มเนี่ยอยากให้ลุคออกมาเป็นแบบไหน
ที่เขาบอกมาว่าเขาจะมีส่วนผสมของสาหร่ายทะเลแล้วก็ hyaluronic acid นะคะ ซึ่งก็เหมือนเราทา skincare ไปด้วย แล้วก็รองพื้นไปด้วยนะคะ
นี่ค่ะจะเป็นในส่วนของ skincare นะคะของ Sephora Collection นะคะซึ่ง
เร็ว อ่ะค่ะ
มีให้เลือกแบบหลากหลายสูตรมากๆค่ะ ตอนนี้คุณปื้ม concern เรื่องอะไร
ช่วงนี้ก็มีสิว มันก็จะเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยตรงคาง
ใช่ไหมเป็นอาเป็นรอยดำค่ะงั้นบัวขอแนะนำเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้จะมีส่วนผสมของคอมบูชานะคะ จะช่วยในเรื่องของ dark spot
อ่ะ ลองเกลี่ย อ
รู้สึกไหมว่าแบบมันืซึมไปเลย
ม ใช่ ซึมไปเลย กลิ่นเขาจะมีความอ่อนๆนิดนึง เฮ้ย อันนี้เคยใช้แล้ว
ค่ะ เคยใช้ใช่ไหมอันนี้ขายดีมากนะคะ
เคยใช้
ทั้งแบบว่าทั่วโลกเลย
อู้อันนี้ขวดใหญ่วะ
เป็นขวดใหญ่
อันนี้ตัวอย่างค่ะ ตัวอย่าง รู้ รู้ค่ะ แต่ว่าแค่อยากได้ ขวดมันใหญ่ดี คือตัวนี้เนี่ยเป็น
ใช่
Outer Glow Serum ที่ขายดีมากๆ แล้วตอนที่ปื้มใช้เนี่ย ปื้มไม่ได้รู้สึกถึงความแสบ ความอะไรใดๆเลย เหมือนเราแค่ทาเหมือนอารมณ์แบบไฮยาปกติเลย แต่ตัวเนี้ยเขามีวิตามินแบบ
วิตามินซีกับวิตามินอี
ซีอี
ใช่
อืม
ซึ่งวิตามินซีเนี่ยค่ะ เราทำมาจากมันสำปะหลัง แล้วก็วิตามิน อี เนี่ยมาจากดอกทานตะวัน
อ๋อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากธรรมชาติหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ ให้ดูว่ามันมีหลายสูตรมาก นี่ อันนี้ก็จะเป็นสูตร Glow นะคะ สูตร Glow Serum นะ นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบ Wrinkle หรือว่าจะเป็น เฮ้ย รูขุมขนฉันกว้าง เป็น pore ใดๆ อันนี้ก็จะเป็น dark spot นะคะ ซึ่งเขาก็จะมี skincare ให้เลือกเยอะมากๆ อ๋อ นี่เขามี hair care ด้วยที่ปื้มบอกว่าปื้มอยากดู
ใช่ค่ะ เป็น scalp scrub ค่ะ ก็คือสครับหนังศีรษะ
พี่แพทหมออันนี้นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะหน้าหัวเหม็นมาก อันนี้คือช่วยไหมคะ
ช่วยค่ะ
อ่ะแล้วถ้าคนไม่ค่อยสระผมนะคะอย่างเงี้ย
เออหนูไม่ค่อยสระผมค่ะ เฮ้ยหนูไม่เคยทำเลยอ่ะ อันเนี้ยก็คือเหมือนสระผมปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือคุณปื้มสามารถใช้เป็นสครับแล้วก็เหมือนเป็นแชมพูไปในตัวได้เลย
เฮ้ย มหัศจรรย์
ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ hair serum ค่ะคุณปื้ม
ว้า ว
หลัก
เฮ้ย อยากได้ ไม่ใช่อะไรเว้ย ก็คือปื้มอะตอนนี้กลับมาสู่วงโคจรต่อผม แล้วมันทำให้ผมปื้มอะน้อยมาก คือน้อยแบบเท่านี้เหมือนเด็กทารกอะ เดี๋ยวเราไปดูมาส์กหน้า ก็ตอนนั้นที่ลองเนี่ย ตอนถ่ายรีวิวเฮ้ยปื้มชอบมาก เพราะว่าบางอันมันแค่ five minutes เวลาหน้ามันไม่พอมาแต่งหน้ามันไม่ติดอะมาส์กหน้าห้านาทีเอง ดีมาก ร้านนี้อะไรเหรอคะ
มันจะมีมาสก์ทั้งหมด สอง ขั้นตอน ล้างเครื่องสำอางหนึ่งขั้นตอนเสร็จแล้วปุ๊บมาส์กหน้าเลยมันจะเป็น
อ๋อ เลิศ
duo mask เหมาะกับคุณปื้มเลยเพราะว่าคุณปื้มเดินทางบ่อย
เลิศ เลิศ ชอบเอ้ยปุ้มรู้แล้ว อันนี้เหมาะกับพี่แพท คือพี่แพทอะเหมาะอันนี้ อันนี้ไม่ได้บลูเบอร์รี่ แต่คือพี่แพทอะเท้าแบบสักนิดนึง เล็บเท้าแม่งอย่างกับเล็บไดโนเสาร์ <laughs> ดังนั้นก็เหมาะ นี่เห็นป่ะถุงเท้าเขาก็จะเป็นลายอย่างเงี้ย
จะมีลายด้วยใช่แล้ว
เฮ้ยน่ารักมากเลยอะเฮ้ยปุ้มชอบมาก คือเวลาปุ้มมาช้อปปิ้ง Sephora เนี่ยปุ้มจะมาแผนกนี้ค่ะ Olaplex
ปื้มใช้อันนี้ และอันเนี้ยเพิ่งมาเข้าไทยเพราะว่าปื้มซื้อจากอเมริกา ตอนนี้ปื้มก็ให้แพทลองเพราะว่าตอนนั้นทำสี อันนี้คือใช้แทนยาสระผมได้เลย
คือปื้มแนะนำมากๆ ถ้าเกิดใครเป็นทำผมสีบลอนด์สีแบบเฉดสว่างๆ มันจะฆ่าเม็ดสีส้ม เม็ดสีเหลือง ถ้าเกิดใครใช้นะคะ ก็ให้ทิ้งไว้สัก ห้า นาทีนะ มันก็จะทำให้ผมก็จะสว่างขึ้นประมาณสามระดับ อันนี้คือสิ่งที่ปื้มอะซื้อตุนตลอด คือใช้ดีจริงๆทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปื้มชอบ olaplex ก็คืออันนี้ค่ะ olaplex number three นะคะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นทรีทเมนต์เข้มข้นฟื้นฟูผม แล้วก็ทำให้ผมอะนิ่มปื้มใช้อันนี้ด้วย ออย
อันนี้ก็จะเป็น oil แบบว่าซึมไวไม่เหนอะหนะ
ใช่ หอมด้วย
ใช่ แล้วก็เป็น
หอมมาก
heat protect ด้วยค่ะ
การดูแลอะไรเล็กๆน้อยๆปื้มไม่อยากให้ทุกคนแบบมองข้ามไปนะ เราก็บำรุงเขาไว้เขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆ เพราะว่าปื้มเนี่ยไม่ค่อยมีผมแล้วเนี่ย ขาดหมดแล้วนะ <laughs> เฮ้ย
อันนี้ก็จะมาในส่วนของเป็น bath นะคะ ก็คือจะเป็นพวกสบู่แล้วก็ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
อื ม นี่ไงที่เราบอกนางมีความแบบ rain on me ตกแต่งตรงนี้น่ารักมาก แล้วคือเป็นสบู่ที่น่าใช้มากเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็คือกลิ่นหอมด้วยอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นแบบกลิ่นลีลาวดี mango อะไรอย่างเงี้ยเป็นกลิ่นที่แบบว่า
อืม
หาหาได้ยาก
อันนี้เขาก็จะมีแผนกแปรงด้วยทุกคน
นี่ด้านข้างมีบอกหมดเลย
อ๋อ โอเค
ว่าเป็นแบบว่า coverage ประมาณไหนใช้กับผลิตภัณฑ์เนื้อแบบไหน ก็คือมือใหม่
อืม
professional เนี่ยได้หมดเลย
คือเป็น handmade แล้วก็เป็นวีแกนร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ขนแปรงเขานิ่มมากเลยอะ อันนี้เป็นเหมือนการ wrap up ว่าเคสินค้าไหนขายดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาสคาร่า เป็น palette ตา มี bronzer ด้วย รองพื้น แป้งขาว แป้งแบบ translucent แล้วก็ setting spray นะคะ อันนี้ก็จะเป็น brush setting อืม beauty power for all ปื้มชอบนะ ปื้มชอบของ Sephora เพราะว่าเขามีความแบบเหมือนทุกคนสามารถที่จะ confident ได้ในจุดที่ตัวเองเป็น คนปกติทั่วไปอย่างปื้มอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะ blend กับ product เขาได้ แล้วก็ราคาก็คือน่ารักแบบ eye shadow ใช่ปะคะ แบบ หกร้อยห้าสิบ บาท เนี่ยมีหลายเฉดมากให้ดู
เริ่มจากสีน่ารักเนาะ
ว้าวหุยสีน่ารักมาก คือมีหลายหลายอันเนาะ ไม่ว่าจะ glitter หรือว่าจะเป็นแบบธรรมดา
ใช่ก็คือมีทุกเนื้อเลย อยากได้ลุคแบบไหนก็คือได้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เราแบบมี setting spray ออกมาใหม่ด้วยนะคะบนสเปรย์ให้ดู
อืม
คือละอองเขาจะละเอียดมาก มันก็คือจะแบบทำให้ติดทนมากขึ้น ติดทนมากขึ้นแต่ว่าก็คือล้างออกนะ เพราะว่าเราก็จะมีแบบว่า makeup รีมูเวอร์ตัวนี้ที่ขายดีที่สุดคุณก็น่าจะเคยใช้เนาะตัวเนี้ย
เคยใช้ ไม่คือใครมา Sephora ก็ต้องเคยใช้อืม
ก็ต้องใช่ ตัวนี้สามารถล้างพวกเอ่อ eye makeup ที่เป็น waterproof นะคะ ออกหมดแบบเกลี้ยงเลย
สุดยอดเลยอ่ะ อันเนี้ยคือตัวเดียวจบไง คือถ้าเกิดใครไม่อยากพกอะไรเยอะแบบ
พวกมาสคาร่าหรือว่าพวก waterproof มันจะออกยาก
อันเนี้ยก็คือแบบสา เอาไปหนึ่งด้วย
ได้ค่ะ
หนูหนูเอาด้วย เดี๋ยวจะมา go through นิดนึงนะคะ ว่าตำอะไรไปบ้าง มีอันนี้ แล้วก็มีอันนี้เอาไว้ให้พี่แพทนะคะ ชอบไหมชอบไหม
ชอบก็ได้
เออสระหนังศีรษะนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้แบบสักสองครั้งต่ออาทิตย์ อ่า ต่อมาก็จะมีตัวนี้ด้วย olaplex เสร็จปุ๊บใช่ป่ะปุ้มก็จะบ้าแมสไงเอ้ยบ้ามาส์กหน้า ก็จะมีมาส์กหน้าเยอะมากอ๋อแล้วปุ้มก็ซื้ออันนี้ด้วย อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนไบโอตินทุกคน ถ้าเกิดใครเป็นแบบอยากให้ผมแข็งแรง ต่อขนทำร้ายผม เคมีผม สิ่งเนี้ยควรมาก สิ่งสุดท้ายที่ปื้มตำนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Dark Spot Serum ไปเราไปจ่ายตังค์กัน ไม่ค่ะ เวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรต่อคิวยาวอ่ะ ตรงเนี้ยก็เป็นตัวที่แบบอะไรที่เราล่อซื้อมาก เพราะว่ามันจะว่างไงเราก็จะดูแบบ เอ๊ะมันอะไรอ่ะมันของเล็กอะมันแบบเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยยางรัดผมไม่มีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่ล่อซื้อ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีคิวเราก็จะได้สามารถแบบตัดกิเลสไปเลย
ได้จ่ายเลยใช่ไหมคะ
โอเค วันนี้ก็ช้อปปิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วปื้มเนี่ยช้อปปิ้งของ Sephora Collection เนี่ยมากกว่า เก้าร้อยห้าสิบ บาท ก็คือจะได้สิ่งนี้ไปด้วย ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าที่ล้างหน้าทุกคน เนี่ยเป็นแบบขัดหน้า แล้วอันนี้ก็จะเป็นลิปสติกนะคะ เบอร์ที่ขายดีที่สุดทั่วโลกเลย วันนี้ก็พามาช้อปปิ้งคร่าวๆประมาณนี้นะคะ อะไรที่ปื้มว่าเด็ดอะไรที่ปื้มว่าดีเนี่ยปื้มก็ได้ลองใช้แล้วนะ แล้วก็มาแนะนำบอกต่ออื่นๆด้วยวันนี้ก็หวังว่าจะชอบคลิปปื้มนะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วเจอกัน บาย ถ้าเกิดใครใช้ชิ้นไหนแล้วชอบนะมาแชร์ให้ฟังด้วย